โอ้ยลงเลิกกว่าเก่าอีก 108จะมาดันครับ จะขึ้นหรือเปล่า แต่ว่าติดเอียงๆนี่ขึ้นง่ายอยู่ครับ ถ้าท่านั่งนี่โอ้ยาก เดี๋ยวต้องดันดินมาถมก่อนไม่งั้นจมด้วยกันนั่นนี่ โอ้ยบ่มาจมทำกันบ่นอ เอาลงมาทำไมตรงนี้ ดันทั้งคางก็พอแล้วนั่น ฝนตกแห้งนะครับเมื่อคืนนี่ ยืนเทิงๆพุ่นละไอ้ โอ้ยลงเลิกกว่าเก่าอีก ไม่ขึ้นครับผม จำลิฟ เขาดันมุมมันมาบ่
คันดันมุม มันดิกดลง ต้องดันฟันมาได้แล้ว
ลงมาบ่ได้แล้วมึงนี่ลม
โอ้โห
ต้องยืนอยู่พุ่นอย่างเดียวอ่ะ เรียบร้อยแล้วครับผม 7610S ลงมารอยแรกก็โดนเลยครับ108ดันบ่ขึ้นครับสลิงกับบ่ได้มาบันเอา นี่ครับลงมารอยแรกนะนี่ ฝนตกเมื่อคืนนี่ตกแห้งพร้อม จังไหนต่อ
เดี๋ยวเก็บไว้นี่มันลงมาใจดีครับ โอ้กันว่าได้มาเนี่ย
ไม่ได้เอาโซ่มานำครับ โอ้สุดหล่อเลยบานนี่ จะทำยังไงต่อ เพิ่นว่าสิเกตเอาดินมาใส่หนามันให้108ได้เหยียบดันมาสั่นเอาลองมึงครับผม
ข้างล่าง ปัดแข็ง
บ่ได้บ่บานนี่
โอ้ยยำไปยำมา
มันเละ
เละแล้ว
พาโซ่บ่ พาโซ่ว่าสั่นครับ เดี๋ยวถ่ายเซเบียตเอาโซ่มานะครับผม เอาครับผม ขอโซ่ดึงครับบันดันไม่ไป ต้องเกาะโซ่ดึงนะครับ
นะครับก็ติดตามในช่องเพทาย Channel
<laughs> มาได้ช็อตเด็ดพอดี
คอนเทนต์
<laughs>
ยัง
ข้าหมวกข้างใต้บ่ข้ามาข้างทึ่ง ดูครับทั้งต่ำบ่ข้าเลยคุณ มาข้าอยู่ทึ่งพี่เนาะ นี่แหละเขาว่าดินมันบ่คือกัน เดี๋ยวรอดึงเดี๋ยวรอบัสโซ่ก่อนครับ โอ้ไม่ขึ้นครับรอบแรก เอาไงต่อทีนี้ งานไม่ใหญ่แน่นะพี่ <laughs> งานไม่ใหญ่แน่นะพี่ โอ้สุดหล่อเลยบาท สุดหล่อเลยครับบาน อย่าง34โอ้มันค่าหาง เป็นจังไดเนาะบานที่นี่ ดึงถอยบ่ ดึงถอยบ่
มันหนักด่ากันมาขั้นนี่บอกถอดเบรกบอกถอดเบรกล่อออก
ฮะ
ถอดเบรกล่อออกนึกว่ามัน
ถอดออกให้ยัง
หนักมันหนักด่า
เพราะมันหนักหางนี่หนอถอดหางนี่ออกกัน
ตู้กันนะพวกนี้เนาะ
โอ้ดึงเมื่อคืนครับผม108เฮ้ย ฮะโปรดติดตามตอนต่อไป โอ้ยจังได้จะขึ้นบานนี่ เจอดินสมองแล้ว งานใหญ่เลยบานนี่ ไปเอารถมาไปเอารถมาบอกว่าขี่มาแต่ที่แรกแล้วก็แล้วแล้ว
ว่าผ่าไว้แล้วเดี๋ยวตากผ่า
มือยังตาก <laughs> ว่ารถแรงเขาอย่าบริยานค่าได้หุ่น อ้านอ้านรถแรง ไอ้ <laughs> ว่ามันออฟโรดเว้ย บอกว่าเอารถไถมาเลยก็แล้วมันขี่ปิกอัพมาอยู่ เอาครับผมเดี๋ยวถ่าตัวแรงมาดึง